สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึงปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าปรากฏการณ์บีต เป็นปรากฏการณ์ทางเสียงนะครับเนาะที่เราจะได้ยินเสียงดังเบาดังเบาสลับกัน ก่อนอื่นมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้คือกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็ ยังไม่ได้ใช้นะครับต่อไปครับ อันนี้ก็คือส้อมเสียงนะครับ มันทำงานยังไงครับ มันคือโลหะนะครับเนาะ ลองเคาะดูนะครับ เคาะหัวเข่าเลยนะครับนะ มันจะสั่นนะครับ ก็โลหะนี้จะสั่นทำให้เกิดเสียงความถี่ค่าหนึ่งนะครับ ก็สมัยก่อนก็ใช้จูนกีตาร์นะครับ ว่าเทียบเสียงว่ามันตรงกันไหมตามมาตรฐานของ ตัวโน้ตตัวนั้นนะครับ ของสายกีตาร์ตัวนั้นนะครับ แต่หรือว่าจะหนังสือบางเล่มอาจจะใช้เป็นโจทย์ก็ได้ว่าความถี่ตัวนี้ปล่อยมากี่เฮิร์ตซ์อะไรแบบนี้นะครับเนาะ แต่เราจะไม่ได้ใช้นี่นะครับ เราจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ หายไปไหนครับสมาร์ทโฟนผม อ๋ออยู่ในกางเกงนี่เองครับ สมาร์ทโฟน ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับสำหรับ Android นะครับ โหลดสบายนะครับ ชื่อแอปตัวนี้ครับ Frequency Sound Generator นะครับ ฟรีนะครับ โหลดฟรี ก็จะมาใช้เป็นตัวจ่ายความถี่นะครับ ก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงเนาะ จะไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะ ขี้เกียจนะไม่ใช้ลำบากนะครับ ต้องมี2อันด้วยนะ ปรับความถี่ก็ไม่ได้ ใช้นี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูทดลองดูกัน ปัจจุบันเรามีตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์บีตที่เราจะพูดหนึ่ง ตำราบางเล่มอาจจะใช้ บอกว่าส้อมเสียง2อัน ที่ความถี่ต่างกันเล็กน้อยมาอยู่ใกล้กันนะครับ เคาะพร้อมกันแล้วจะได้ยินปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราไม่ใช้มันแล้วกันนะ มันแนะนำให้ฟังเฉยๆ เราจะใช้ตัวนี้ครับ สมาร์ทโฟนนะครับเนาะ ก็ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถจ่ายความถี่ได้นะครับ มีจ่ายได้3ตัวนะครับ แต่เราจะใช้2ตัวเท่านั้นนะครับ บีทที่ว่านี่คือเกิดจากแหล่งกำเนิด2แหล่งกำเนิดนะครับ มีความถี่ใกล้เคียงกันเนาะ ต่างกันอยู่ในช่วงประมาณ 20 เฮิรตซ์นะครับ ก็เมื่อต่างกันอยู่ในช่วงประมาณ 20 เฮิรตซ์หรือว่ามากกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ หรือน้อยกว่านี้นิดนึงเนาะ จะได้ยินเสียงอะไรมาดูกันครับ อันนี้ผมเปิดแหล่งกำเนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกแหล่งกำเนิดนึง จะสังเกตเห็นว่าได้ยินเสียงดังเบาดังเบาสลับกันเนาะปรากฏการณ์นี้แหละครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์บีตเนาะ โอเคนะครับผมใช้ความถี่ เท่าไหร่ครับ ดูออกไหม600กับ603เฮิรตซ์นะครับต่างกัน3เฮิรตซ์นะครับ สังเกตดีๆว่า1วินาทีคุณได้ยินเสียงดังสลับกันกี่ครั้งครับใน1วิ1 2 3 1 2 3 1 2 3ก็คือ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินว่า3ครั้งใน1วินะครับ ก็ผมจะอธิบายว่าปรากฏการณ์นี้เกิดได้ยังไงนะครับ เนื่องจากเพื่อให้สะดวก นะครับจึงขี้เกียจตัดต่อวิดีโอเนาะงานด่วนนะครับก็ผมปริ้นมานะครับ ผมจะสื่อว่า ข้างบนเนี่ยคือ แหล่งกำเนิดที่1ที่จ่ายความถี่ออกมา ขณะเดียวกันแหล่งกำเนิดที่2ก็จ่ายความถี่ออกมา สังเกตว่ารูปร่างของคลื่นเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ความถี่แทบจะเท่ากันเลยแต่ต่างกันนิดนึง ซึ่งเมื่อมารวมคลื่นกันนะครับ จะมีบางส่วนที่คลื่นทับกันพอดี สันเจอสันท้องเจอท้องครับตรงนี้จะทำให้แอมพลิจูดเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับเนาะ นั่นคือเกิดเสียงดังนะครับส่วนตรงที่ คลื่นเนี่ยเอาเฟสกันเฟสตรงข้ามกันนะครับเนาะ มาทับกันพอดีการกระจัดรับตรงนั้นจะเป็น0นะครับเนาะส่วนตรงนี้คลื่น in phase กันการกระจัดรับก็จะสูงสุดนะครับทำให้เกิดเสียงดัง ค่อยดังค่อยสลับกันนั่นเองเนาะก็ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้านี่คือช่วงเวลา delta t หรือช่วงเวลา1วินาที หรือช่วงเวลาตรงนี้ที่เราศึกษาใน1วินาทีเนี่ย delta t ก็สังเกตว่าจะมี เสียงดังอยู่กี่ครั้งครับ3ครั้ง นั่นแปลว่าแหล่งกำเนิด2แหล่งกำเนิดเนี้ย มีความถี่ต่างกันอยู่3เฮิรตซ์ ทำให้เกิดการรวมคลื่นหรือการแทรกสอดของคลื่นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์บีตเสียงดัง3ครั้งใน1วิ นะครับเนาะ ซึ่ง เสียงดังเบาดังเบาสลับกันเนี่ยเขาก็เรียกว่าปรากฏการณ์บีตเนาะเกิดจาก2แหล่งกำเนิดนี่เองมารวมกันนะครับแทรกสอดกันเนาะ ก็ สำหรับเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับเอามา เขียนเป็นสมการได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ว่าเราจะหาความถี่บีตได้ยังไงนะครับเมื่อกี้เกิดจาก603กับอะไรครับ600เฮิรตซ์ ก็จะ ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ3นะครับก็คือ3ครั้งต่อวินี่คือความถี่บีตครับที่เราได้ยิน3ครั้งใน1วินะครับได้ยินเสียงดัง3ครั้งใน1วิเนาะ แล้วความทุ้มแหลมล่ะความทุ้มแหลมนั้นว่าระดับเสียงสูงต่ำเนี่ยมันแหลมแค่ไหนนะครับเราจะหาจากสมการนี้ครับเนาะ F1 บวก F2 หาร2นะครับ F1 ของเราคือ600นะครับ F2 ของเราคือ603เฮิรตซ์ครับบวกกันแล้วหาร2นะครับ มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ชึบจะได้601 1.5 เฮิรตซ์นะครับ นั่นก็แปลว่าเราจะได้ยินเสียงความถี่ ที่แหลมประมาณ 601.5 เฮิรตซ์ก็ความทุ้มแหลมประมาณนี้ครับเนาะ และจังหวะของบีตนะครับ หรือความถี่บีตเนี่ย มันคือ 3 ครั้งใน 1 วินะครับเนาะหลังจากที่ พูดถึงสมการคร่าวๆนะครับ จะลองยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผมจ่ายความถี่ที่ 600 เฮิรตซ์นะครับ ตัวบนนะครับ 600 เฮิรตซ์ ผมต้องจ่ายความถี่ข้างล่างตัวนี้กี่เฮิรตซ์ถึงจะเกิดบีต 4 ครั้งใน 1 วินะครับ หรือเกิดเสียงดัง 4 ครั้งใน 1 วิ ติ๊กตอกติ๊กตอก ข้างบน 600 ครับ ข้างล่างผมต้องปรับเป็นเท่าไหร่ถึงจะได้ยิน 4 ครั้งใน 1 วิ มี 2 คำตอบนะครับ ลองดู ผมจะปรับเป็น 604 นะครับ เปิดเลยครับ จะได้ยิน 4 ครั้งใน 1 วินะครับ ความถี่บีตคือ 4 เฮิรตซ์ ต่อไปนะครับ ผมปรับเป็นเท่าไหร่ครับ 600 กับ 604 นะครับ จริงๆแล้วไม่ต้อง 604 ก็ได้ครับ ปรับไปที่ 596 ก็ได้ครับ 596 นะครับ มันก็แตกต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ 4 เฮิรตซ์เหมือนกันลองเปิดครับ เห็นไหมครับ เกิดบีต 4 เฮิรตซ์เช่นกันนะครับเนาะ มันจะมี 2 คำตอบนะถ้าผมถามแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือปรากฏการณ์บีตนะครับ ก็มีอีกอย่างนึงที่จะย้ำเพิ่มเติมนะครับ ในตำราของไทยหลายๆเล่มนะครับ ก็ได้เขียนไว้ว่าความถี่บีตเนี่ย ที่หูมนุษย์เนี่ย ผมเป็นมนุษย์เนาะจะสามารถแยกได้ชัดเจนจะอยู่ไม่เกิน 7 เฮิรตซ์นะครับ เรามาดูกันว่าจริงไหมนะครับ ผมจะปรับตัวข้างล่างเป็น 610 นะครับ ทั้ง2อันต่างกัน 10 เฮิรตซ์แล้วนะครับ แต่เรายังได้ยินอยู่นะครับ แปลว่าตำราหลายๆเล่มที่เขียนไว้เนี่ย ก็มีความคลาดเคลื่อนหรือมีความไม่ถูกต้องแน่นอน 100% นะครับ สังเกตว่าต่างกัน 10 ยังได้ยินอยู่ เห็นไหมดังเบาสลับกันนะครับ ผมลองเอาต่างกันสัก 15 ดิ ผมข้างบน 600 นะครับ ข้างล่างผมให้ 615 เห็นไหมครับ ประสาทหูเรายังแยกออกอยู่ แปลว่าปรากฏการณ์บีตเนี่ย ในหนังสือหลายๆเล่มน่าจะขยายช่วงนะครับ คงควรแก้ไขเนาะ ว่าน่าจะอยู่ช่วงที่ประมาณ 20 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ต่างกัน20 600 620เริ่มแยกไม่ค่อยออกแล้วครับเนาะตำราบางเล่มก็ควรจะปรับแก้ได้แล้วเนาะ พอแล้วไม่ใช่เพราะมันยังแยกออกอยู่เกือบ20นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับช่วงความถี่ด้วยนะครับช่วงความถี่ขึ้นด้วยผมลองมาใช้ความถี่ต่ำกว่านี้นะครับกดหยุดก่อนนะครับ ผมใช้สัก200ดิ ปรับแป๊บนะครับ โอเคผมปรับได้แล้วครับ200กับ210นะครับลองเปิดดู แทบจะไม่ได้ยินนะครับเนาะ ได้ยินไม่ชัดมากนะครับยิ่งความถี่ต่ำๆนะเข้าใกล้20 เฮิรตซ์ทีไรครับก็คือต่ำมากๆเนี่ย มันต้องแอมพลิจูดสูงมากๆเนาะไม่งั้นไม่ได้ยินนะครับ โอเคนะครับไม่ได้ยินเนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับขอบเขตด้วยนะครับว่าความถี่อยู่ช่วงไหนถึงจะได้ยินปรากฏการณ์บีตชัดเจนนะครับปรากฏการณ์บีตจะได้ยินชัดเจนเมื่อความถี่มีค่ามากๆนะครับ ก็มันจะเอาง่ายๆประสาทหูของเราจะไวต่อเสียงที่มีความถี่สูงนะครับถ้าเสียงที่ความถี่ต่ำแล้วบังเอิญเนี่ย ความเข้มมันน้อยมากมันก็จะไม่ค่อยได้ยินนะครับเนาะ <coughs> โอเคนะครับก็เอาง่ายๆว่าปรากฏการณ์บีตเนี่ย เกิดเนื่องจากแหล่งกำเนิด2แหล่ง ความถี่แตกต่างกันนะครับแล้วมาอยู่ใกล้กันนะครับเสียง2คลื่นนั้นก็มา แทรกสอดกันนะครับเนาะแล้วเกิดเสียงดังเบาดังเบาสลับกันเป็นจังหวะนะครับ ก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันยังไงนะครับ ก็ ในอดีตนะครับเขาไม่มี tuner กีตาร์กันเท่าไหร่นะครับเนาะ เขาก็นิยมใช้ปรากฏการณ์บีตนะครับช่วยในการตั้งสายกีตาร์นะครับ เช่นผมจะตั้งสายกีตาร์2สายเนี่ย ผมจะใช้ปรากฏการณ์บีตนะครับถ้ามันเกิดบีตแปลว่าเสียงมันยังไม่เข้ากันมันยังไม่ตรงกันนะครับ เกิดไหมครับเนี่ย แปลว่าสาย1กับสาย2เนี่ย ของผมเนี่ย ยังไม่ถูกปรับให้อยู่ในเสียงมาตรฐานนะครับ ผมต้องปรับให้มันตึงขึ้นนะครับ สังเกตว่าบีทเริ่มหายแล้วนะ เห็นไหมครับเสียงมันเท่ากันแล้ว สาย1สาย2จับช่องที่5เนาะถ้าคนเล่นกีตาร์จะเข้าใจนะครับ
ก็จบลงแล้วนะครับก็ติดตามต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ